พอวันที่ยี่สิบเก้าจำไว้นะลูกนะ ยี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ย ต้องมีการทำบุญให้กับเจ้ายานยนต์มหามงคลข้ามมิติเป็นปีแรก นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ นี่เป็นปีแรกที่จัดงาน ตักบาตรทำบุญให้กับเจ้ายานยนต์มหามงคลข้ามมิติ ที่ลูกเป็นผู้ที่นำพาเราได้ออกสงเคราะห์โลกจนถึงปัจจุบัน ถ้าจะพูดถึงถ้าไม่มีเจ้ายานยนต์มหามงคลข้ามมิตินี่ไม่มีใครเห็นเรานะ พอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเราเจิมรถคันนี้รถคันนี้ก็ไม่ติดอีกเลย เมื่อมันคิดถึงเราได้ยินเสียงเรามันจึงติด และนั้นมันก็ตามหาเราด้วยผู้ที่ เป็นโชเฟอร์ไม่สามารถบังคับพวงมาลัยได้ ถ้ามันไม่พอใจอยู่มันก็สตาร์ทเครื่องแล้วมันก็ไปเองของมัน เนี่ย ถึงว่าถ้าไม่มีเจ้ายานยนต์มหามงคลข้ามมิติ บหสี่หนึ่งเจ็ดห้าคันนี้ก็คงไม่มีโอกาส ที่จะได้ออกมาเห็นหน้าใครนะนี่พ่อพูดให้ฟังตรงๆนะ แต่พอนี้ก็ทะเบียนก็ได้เปลี่ยนไปเราก็จะแสวงหาอยู่นะ นี่เราจะไปที่ ยโสบ้างไปถามที่ยโสบ้างสารคามบ้างก็มีไหม ถ้ายังมีบหสี่หนึ่งเจ็ดห้าอยู่เราเราก็พิจารณา มาให้ลูกเขา ลูกเขาก็ยังอะไรอาวรณ์กับบหสี่หนึ่งเจ็ดห้าของเขาอยู่ไง เออเราก็เลยว่าเออเอาถ้าอย่างนั้นก็เราก็จะเพียรพยายามมันนะถึงจะไม่ใช่ว่าขอนแก่นจะเป็นสารคามเป็น กาฬสินธุ์หรือว่าเป็นทางด้านอื่นเราก็จะแสวงหาให้ลูก แต่เดี๋ยวนี้เรายังไม่มีเวลาเราว่างั้นเราก็ลองยุ่งยากอยู่ในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์บางสิ่งบางอย่างในวัดวาอารามคือบางสิ่งบางอย่างหมายถึงสิ่งที่สมควร ในสิ่งที่จะต้องทำก็เหมือนที่วัดป่าห้วยรินและวัดป่าวิเศษชัยารามนี่นะ อันนี้มันไปไม่ได้เฉยๆลูกนั่น วัดป่าวิเศษชัยารามนี่ของ คนบ้านนั้นติดโควิดแม้ผู้ที่ไปบ้านก็ติดโควิด กักตัวก็คือผู้ใหญ่บ้าน ทางด้านวัดป่าวิเศษชัยารามทางด้านนั่นก็ด้านของโซ่ของอะไรก็ว่าใกล้ๆกันก็ติดโควิดกันหมดนี่ก็คือแรงขึ้นไปเรื่อยๆแรงขึ้นไปเรื่อยๆนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องระแวดระวังนะ นั่นนี่นี่ก็ความตายมันก็จ้องอยู่แล้วก็ไม่ทราบว่าเราจะได้เชื้อแล้วก็จะไปตาย ที่แง่แก่เมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบในความตายมันก็จ้องอยู่นั้นก่อนที่เราจะตายก็สร้างคุณงามความดีให้สุดๆซะก่อนเพราะว่าเนี่ย เท่าที่เราจะทำได้ตามที่กำลังปัญญานี่ขี้เกียจขี้ค้านก็ไม่ได้นะ พอถึงการเวลาที่เราจะต้องสร้างคุณงามความดีอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเมื่อเราตายแล้วเราก็จะได้มีบุญมีกุศลมีเสบียงติดตัวไปบ้าง วันพรุ่งนี้ก็เลยได้เตรียมตัวให้มันได้แต่เช้าหน่อยก็คือตอนนี้ก็คือได้เคลื่อนรถแล้วเนี่ยถ้าใครเสร็จก็คือไปเลยไม่ต้องคอยกันคอยกันอยู่ที่จุดเดียว ถ้าไม่สามารถรู้ทางได้ก็คือ อยู่คอยกันอยู่ที่ ไอ้สะพานพระเทพนี่นะสะพานพระเทพแล้วใครไปเห็นใครไปเจอกันเออเอาที่รู้จักนี่ไหมรู้จักปั๊มปตทไหมก็ไปคอยกันที่นั่น ได้ไปคอยกันที่นั่นก็เติมน้ำมันที่นั่น อืมให้เต็มถังทุกคันทุกคันทุกคันแล้วก็ค่อยอันนี้ไป รถนี่คงประมาณสักสิบ สิบกว่าสิบกว่าคันนี่นะเฉพาะของเรานี่นะ ก็ประมาณสักสิบกว่าคันเฉพาะเรานะ รถสิบกว่าคันแล้วนี่ แต่ของทางด้านนั้นอีกก็ไม่ใช่ธรรมดาอีกนั่นนั้นนะ ก็มีที่จอดหรือเปล่าก็ไม่ทราบสำนักไม่ชีแก้ว ก็จอดข้างจอดข้างล่างเอากันได้นะใช่ไหมให้จอดข้างล่างนี่จอดข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นไปเอา เออเจอจอดข้างล่างยกเว้นผู้ที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็เดินอันนั้นนะแล้วค่อยว่ากัน แล้วค่อยลดเข้าไป กับพวกพระเรากับพวก กลุ่มของเราที่ มีของให้นะเอ๊ะแล้วก็บอกกัน แล้วก็รายงานให้ทราบก็ทางด้านนั้นก็คือ ท่านพระอาจารย์มหาก็คงจะไปคอยเราก่อน เพราะว่าไปพักอยู่ที่วัดไม่ไกลกัน ของครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่ท่านเคยจำพรรษาด้วยกันมาก่อนในสมัยที่ท่านท่องเที่ยวอยู่ เนี่ย เราก็ เราก็ไม่ได้ไปชวนนะเพราะว่าเจ้าลมก็ชวนชวนหมู่ อยากจะให้ไปร่วมกันร่วมทำบุญ ให้กับ สำนักของแม่ชีแก้วที่แม่ยังยัง มีชีวิตอยู่ นี่เป็นผู้ที่อุปถัมภ์แม่ชีแก้วตั้งแต่ที่แม่ชีแก้ว ยังอยู่ที่นั่นแม่ชียังก็คงจะเป็น เด็กสาวรุ่นอยู่ก็บวชตั้งแต่เป็นเด็กนู่นนะ เออเดี๋ยวนี้ก็จนแก่แล้วเท่าไหร่แปดสิบไหมนะ นั่นแปดสิบกว่าแล้วนั่น แต่ก็ไม่ไม่ลงใครง่ายๆนะนี่พ่อพูดให้ฟังนะ นี่ก็ลงแก่ของพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ลงตามมหาบัวเท่านั้นแหละที่สุดๆจากนั้นก็หลวงตามหาบัวเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วก็ไม่มีพ่อแม่ครูอาจารย์ที่จะไปสอน นั่นก็อาศัยวัดของหลวงปู่จาม เนี่ยเพราะวัดหลวงปู่จามนั้นท่านก็สร้างบารมีเป็นโพธิญาณท่านก็ไม่ได้สร้างบารมีในมรรคในผลนี่คือพ่อแม่ครูอาจารย์พูดให้ฟังนะแต่จริงแค่ไหนเราไม่เข้าไปเข้าไก่เพราะเราจิตนั้นมันไม่ใช่ว่าที่เราจะเข้าไปรู้เรื่องกันได้ยกเว้นพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่พระองค์จะทรงทราบว่าใครสร้างบารมีอะไรแต่นี้พ่อแม่ครูอาจารย์พูดให้ฟัง ขึ้นทางเหนือพ่อแม่ครูอาจารย์พระผู้หลักผู้ใหญ่ก็พูดให้ฟัง ขึ้นลงทางภาคกลางก็ได้ยินเสียงเดียวกันภาคอีสานก็ได้ยินเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันว่า พ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงปู่จามท่านสร้างบารมีเป็นโพธิญาณ จึงมีพระธาตุหลั่งไหลไปหลั่งไหลไปในหอพระธาตุนั้นนะเห็นเราก็ยกไว้เหนือก็ในกระหม่อมนะเออเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายจะไปสร้างบารมีเป็นด้วยโพธิญาณหรือในมรรคในผลมันก็เรื่องของใครเรื่องของมัน นั่นเพราะว่าเป็นส่วน ของสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเองของแต่ละรูปแต่ละองค์ที่ว่าท่านสร้างบารมีอะไรใช่ไหมล่ะมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่พระองค์จะทราบได้ อันการที่จะไปที่ไหนก็ตามนี่ก็อยากให้ลูกหลานทุกคนนี่มีระเบียบ ไปใช้หูไวตาไวอย่าไปเทอะเลือทะละ เราไปสอนคนนะลูกนะไม่ใช่ว่าเราไปให้คนสอนเรานะ ไปเพื่อสอนคน การไปการมาของเรานั่น เพียงเราเดิน ให้เขาเห็นเพียงไปเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นมันก็เป็นการสอนคนได้นะลูกนะ นี่นะนี่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติเรื่องศีลศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของ พระ ศีลสิบของสามเณรศีลแปดของเหล่าอุบาสกอุบาสิกาศีลห้าของฆราวาสญาติโยมนี่ทำไมจึงบัญญัตินั่นแหละศีลและงาม คือพร้อมด้วยศีลก็คือกายวาจาใจที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ขาดใจไม่ได้นะลูกนะ จะบอกว่านี่ในในคัมภีร์จะบอกว่าศีลก็คือรวมคือสำรวมกายวาจาแต่ใจแล้วเอาไว้ที่ไหน นั่นถ้าใจไม่ไม่สำรวมด้วยจ้างก็กายวาจามันก็ไม่สำรวมด้วยหรอกไม่ต้องเอาใจนั่นเป็นตัวสำรวมแห่งคุณศีลคุณธรรมเพราะใจมีศีลและธรรมแล้วมันก็สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยคุณงามความดีที่ตัวเองสร้างหูไวตาไว นะมาอยู่ที่นี่ต้องฝึกอบรมบ่มนิสัยตัวเองพ่อก็เป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานเป็นผู้บอกผู้สอนเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะไปจับมือจับแขนจับขาไม่ใช่เด็กแล้วพวกเราก็โตทุกคนแต่ก็ใกล้จะตายทุกคนแล้วนี่ ก่อนที่จะตายทำไมจึงไม่สอนตัวเองให้สร้างคุณงามความดีให้มันสมบูรณ์ตามธรรมตามวินัยบ้างนั่นมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะหลักคำสอนนี่ถ้าจะบอกว่านี่ครูบาอาจารย์นี่สอนดีอยู่ทำไมลูกศิษย์ลูกหาจึงไม่ดีก็เพราะว่าเราไม่ยอมสอนนี่ ไม่ยอมสอนตัวเองนี่พระเจ้าก็ตรัสแล้วนี่เรามีเราเป็นผู้บอกผู้สอนเท่านั้นนะนอกนั้นพวกเธอก็ทำเองสอนเองที่สอนตัวเองที่ใช่ไหมนะถ้าไม่สอนตัวเองแล้วใครจะสอนได้อะ เนี่ยนี่หลวงปู่นี่สอนตัวเองมาตั้งแต่เป็นฆราวาสมาไม่มีใครสอนหลวงปู่นะ นี่เราก็เลยตำหนิตีเตียนในใจตั้งแต่ที่เรายังมีกิเลสหนาตัณหาหยาบอยู่นั่นตั้งแต่ที่เป็นหนุ่มนั่นแหละเมื่อเริ่มฝึกสอนตัวเอง จึงเกิดทิฏฐิมานะเกิดขึ้นว่าทำไมพ่อแม่จึงไม่เป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานนั่นดูที่ มันก็คิดในทางดีแต่มันก็คิดในทางเลวนั่นแหละ ขอไปประมาทผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ก็ให้ไงทำไมพ่อแม่จึงไม่เป็น ผู้บอกผู้สอนลูกทำไมต้องให้ลูกตะเกียกตะกายขวัญขวายเป็นผู้ที่บอกสอนพ่อแม่มันไม่เข้าท่าเท่าไหร่นั่น คิดไปนั่นนะแต่พ่อแม่ทำไมจึงไม่เป็นแบบอย่างสอนลูกสอนหลานเรื่องข้อปฏิบัติหรือการปฏิบัติตนให้อยู่ในคุณศีลคุณธรรมนี่ เนี่ย มันก็พิษ แผงๆไปในทางด้านที่เดียวนั่นนี่เราคิดมาก่อนนะนี่เราพูดให้ฟังตรงๆนะนี่เป็นฆราวาสมา แล้วเราจะพึ่งใครล่ะนั่นดูที่พ่อแม่ก็ไม่ไม่ใช่ว่าที่พึ่งคือสอนเราให้เรารู้กาลเทศะ แล้วทำไมเราจะต้องตะเกียกตะกายขวัญขวายเองเราจึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพ่อเราครูเราศาสดาเราทำไมจึงเข้าสู่พระมหาปรินิพพานก่อนทำไมจึงไม่สอนลูกสอนหลานให้อยู่ต่อไปต่อไปตราบที่สุดแห่งอวสานสิ้นกาลห้าพันปี มันก็มันก็ตำหนิตีเตียนไปหมดนั่นแหละก็เพราะว่าเปรตผีอยู่ในใจของมันเนี่ยมันก็บ้าของมันนี่แหละเราก็เป็นมาก่อนนะ อืมกว่าที่จะ สามารถที่จะสอนตัวเองได้ก็ต้องสลบสลายดูที่ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ เนี่ยเราไปตำหนิตีเตียนคนอื่นทำไมพ่อแม่ก็เป็นผู้ให้กำเนิด เรามาแล้วที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วเราก็ทำเอาที่ใช่ไหมล่ะแต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้น เราคิดแบบว่าตัวอย่างที่ดีเป็น มีค่ากว่าคำสอน การทำตนเองให้ลูกให้หลานได้ดูลูกหลานก็จะได้นำประพฤติปฏิบัติต่อไปต่อไปต่อไปนั่นเพราะว่าพ่อแม่เป็นผู้ทำมาเหมือนพวกปูมันเดินขาเกเกขาเคมามันก็ลูกมันก็เดินตามนั่น พอเต่ามันหัวหดอยู่แล้วลูกมันก็หัวหดอยู่ในกระดองนั่นจะว่ายังไงพวกควายมันมีเขามันก็ต้องมีเขาด้วยกันนั่นทำนองนั่นแหละ อันนั้นมันก็จะเราก็เลยนึกถึงตองแล้วว่าเอ๊ะแล้วทำไมผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่จึงไม่สอนให้ลูกในทางมรรคทางผลมันก็บ้าของมันนั่นแหละมันก็ไม่รู้เพราะมันเป็นคนจริงหน่อยใช่ไหมล่ะ คือมันก็ไม่รู้ว่าคือยังไม่ได้ถึงพริกถึงขิง ในการศึกษาทางใจให้มันสุดๆด้วยคัมภีร์ใจมันไม่เกิดมันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่แนบสนิทด้วยคัมภีร์ใจมันไม่เกิดนั่นไม่ได้พุทธเจ้าก็ยังสอนพระราชบิดาสอนพระราชมารดาอยู่นี่ดูที่เรามันก็บ้าบอคอแตกเรานั่นแหละมันท้อไงคือมันหาครูหาบาไม่ได้มันก็เลยท้อเราเป็นของเราอย่างนั้นแหละท้อนะในสมัยที่เป็นฆราวาสไม่รู้จะไปหาใคร พระก็แค่นั้นพูดให้ฟังตรงๆนะ วัดวาอารามไหนมันก็แค่นั้น ไปกราบครูบาอาจารย์รูปใดก็แค่นั้น ไม่มีการที่จะบอกถึงเรื่องมรรคเรื่องผลหรือว่าภาคปฏิบัติในจิตเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้บ้างไง มันก็ท้อที่จะไม่หน่อยเมื่อท้อแล้วมันก็เลยเกิดประมาทขึ้นทิฏฐิมานะมันก็เกิดในใจนี่แหละเพราะเราเป็นคนจริงนี่ ใช่ไหมล่ะอย่างนี้ก็จะพากันเทศผาเวทเทศเหล่เทศเสียงหาอยู่หากินมันเปรตเป็นผีตัวตึงแค่นั้นแหละมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมามันจะสอนลูกสอนหลานได้ยังไงตัวเองก็จะสอนไม่ได้อะ นั่นเห็นเราจึงไปกราบพระง่ายๆในสมัยที่เราครองฆราวาสอยู่นั่น กราบทำไมอ่ะ อืมสอนตัวเองยังไม่ได้นี่ทำวินัยมันก็มีอยู่นี่ นั่นทำไมจึงไม่เอาทำเอาวินัยมาฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองสอนตัวเองเป็นพระเป็นสมณะแล้วค่อยสอนลูกสอนหลานสอนผู้อื่นให้ประพฤติปฏิบัติตามต่อไปที่ นี่ก็อย่างนั้นก็ดังที่เห็นที่รู้เรื่องอะไร ฉันอะไรก็ฉันไปอยากทำทำไปตามปฏิภาษาของผู้ที่บวชในวัดวาอารามโดยที่ไม่รู้เรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องบุญเรื่องบาปเลย หรือว่าเรานี่จะกราบพระง่ายๆเลยที่เห็นพระไม่ใช่ใจปัจจัยใช่เงินใช่ทองไม่มีทางเลยกูกราบม้าดีกว่าดูที่ทิฏฐิมานะเราที่นี่ จากทิฏฐิมานะตัวนั้นมันก็เลยเป็นทิฏฐุกรรม เป็นความเห็นที่ถูกที่ต้องตามตามตามวิธีนั่นมันสอนตัวเองได้ตอนนี้น่ะมันก็เอาจริงเอาจังจนสามารถที่จะสอนตัวเองได้ สอนตัวเองได้ก็ท้อที่ไปสอนใครนั่น กลับกันไหมล่ะ ตั้งแต่ก่อนก็มีทิฏฐิมานะดูที่มีทิฏฐิมานะว่าทำไมพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์จึงไม่ทำแบบอย่างให้ลูกให้หลานได้ประพฤติปฏิบัติตนในการสร้างคุณงามความดีในการทำคุณงามความดีตามหลักศาสนา นั่นดูดิ แต่เมื่อมันสิ้นสงสัยมันเกิดท้อ โหแล้วจะไปสอนใครดูที่กลับกันนั่น หน้ามือไปหลังมือเลยนั่นแล้วไปสอนใครอ่ะ นั่นเกิดท้อเรียกว่าไม่คิดที่จะสอนใครระลึกถึงกรรมที่ตัวเองได้ตำหนิติเตียนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ผู้เป็นครูผู้เป็นบาว่าทำไมไม่ทำเอาตัวอย่างทำตัวอย่างให้ลูกให้หลานได้พึ่งปฏิบัตินี่ดูที่มันไป น้ำตาร่วงดูที่ โหเป็นเรื่องของขนาดนี้แล้วใครจะไปรู้ได้ง่ายๆนั่นพ่อแม่ก็มีกิเลสดูที่ครูบาอาจารย์ก็มีกิเลส มีแต่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกผู้สิ้นกิเลสจะอะไรไปสอนกันล่ะ นี่เราปรารถนาแห่งการสิ้นกิเลสผู้มีกิเลสจะสอนเราได้ยังไง ต่างกันละฟ้าก็ดีไหมล่ะ นั้นทุกวันนี้เราจึงสอนลูกสอนหลานด้วยเหตุด้วยผลด้วยคุณงามความดีที่เราได้พึ่ปฏิบัติมา การไปการมานี่เราอยากจะสอนลูกสอนหลานให้มันสง่างามบ้าง นั่นสมควรด้วยเหตุด้วยผลที่สอนลูกสอนหลานนี่ก็ดูเป็นตัวอย่างที่ หูไวตาไวที่ไม่ใช่ว่าซื่อลื้อซ่าล่าซื่อซื่อซ่าซ่าไปมันน่าเกลียดนะพวกเรานี่ แก่ก็ให้มันแก่ความรู้สิให้มันแก่ปฏิภาณไหวพริบสิให้มันแก่ด้วยความเฉลียวฉลาดไม่ใช่ว่าแก่ด้วยอายุสังขาร เหตุที่พระพุทธเจ้าได้ประสงค์สาวกขนาดไหนล่ะ นี่อายุก็แก่ไปด้วยนั่นจิไอ้ก็เรียกว่าสติกำลังปัญญาก็แก่กล้าไปด้วยจนเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลนี่ ที่เรายิ่งแก่ยิ่งสติกำลังปัญญายิ่งเหลวแหลกไปเหลวแหลกไปเอามาพิจารณาดูที่นะ นี่ก็เวียนว่ายตายเกิดกี่ภพกี่ชาติได้มันจะได้เจอพระพุทธศาสนาอีก ชาตินี้ก็ไม่เอาจริงมันจะเจอพระพุทธศาสนาได้ยังไง มีแค่แต่หลบหลบซ่อนซ่อนผุบผุบโผโผ แล้วจะไม่เอาจริงสักทีและจะเวียนว่ายตายเกิดจะไปเจอสิ่งที่ดีได้ยังไงก็เพราะไม่เอาจริงใช่ไหมล่ะแล้วจะเดินไปเจอพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระองค์นี้อีกได้ยังไง มันก็ไม่มีมันก็ไม่ค่อยเจอดิ นั่นอันนี้ที่เรานี่เราเครียดแค้นตัวเองในการเวียนว่ายตายเกิดก็เรื่องเดียวนี่แหละ มันไม่ใช่คนจริงมาเออ มันจึงเครียดแค้นให้กับตัวเองมันก็จึงตั้งสัตว์ นั่นเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลก็เอาจริงเอาใจมันก็เลยเป็นคนจริงขึ้นมาเนี่ยพอลึกไปแล้วนี่อ๋อมันด้วยเหตุที่ไม่มีความสัตย์ความจริงมันจึงเกิดขึ้นไม่ทันพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกไม่สามารถไปกราบพระพุทธเจ้าฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ดูที่งี่เง่าไหม นั่นเราจึงสวดตุโทเป็นโสใจในป่าในเขาเพื่อสอนตัวเอง เป็นแบบอย่างให้กับตัวเองสอนตัวเองฝึกตัวเอง นั่นไม่ได้ฝึกใครไม่ได้สอนใคร นั่นเมื่อฝึกตนเองสมเมื่อไม่ได้ก็ท้อที่นั่นจากทิฏฐิมานะที่มันตำหนิติเตียนพ่อแม่วงศาคณาญาติครูบาอาจารย์ว่าทำไมจึงไม่ทำตัวอย่างที่ดีสอนลูกสอนหลาน นั่นทำไมจึงให้ลูกให้หลานตะเกียกตะกายขวัญขวายเพื่อตัวเองเพื่อตัวเองมันก็ปรับสภาพหน้ามือเป็นหลังมือท้อเลยตอนนี้น้ำตาร่วง โหมันจะสอนก็ได้ยังไงถ้าบารมีสร้างยังไม่ถึง มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานี่นี่เนี่ยเป็นเต่าตาบอดดูที่ ร้อยปีนี่โผล่ออกมาเป็นพ่านเพื่อจะเอาหัวเข้าไปในรูไม้ไผ่เล็กๆนั่นการเกิดเป็นมนุษย์ยากขนาดนั้นแต่การเกิดขึ้นของผู้มีบุญผู้ที่ทรงมรรคทรงผลผู้ที่สร้างบารมีเป็นโพธิญาณผู้ที่สร้างบารมีเป็นพระอริยบุคคลเป็นอรหันต์นี้ โห มันไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าเท่านี้เท่านั้น หาจำนวนในเต่าตาบอดหาจำนวนในกี่ล้าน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 ไม่ได้ นี่พระพุทธเจ้าบัญญัติอย่างนั้น ไม่รู้จะว่าหาคนสักเท่าไหร่ จึงจะมีคนดีระดับที่ทรงมรรคทรงผลได้ หรือไม่มีคำว่าไม่มีก็คือไม่รู้ว่าจะหาคนสักเท่าไหร่ดูที่พระพุทธเจ้า แต่อย่างนั้นเนี่ยพวกเราพิจารณาดูสินั้นเราก็เลยท้อภายหลัง เราไม่คิดที่จะสอนใคร ถ้าไม่มีเจ้ายานยนต์มหามงคลข้ามมิติเข้ามายุ่งรับรองได้ว่าไม่มีใครเจอเรา พวกเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงกฎจักรวาลมอบให้กับสัจจบารมีเราไงกับความสัจความจริงที่เรามีอยู่ตั้งแต่ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน งั้นวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่จะถึงเป็นปีแรกที่เราจะรวมตัวกันทำบุญให้กับเจ้ายานยนต์มหามงคลข้ามมิติ นี่แล้วก็ก่อนที่จะถึงเราก็ว่าจะให้ลูก <coughs> ทำไอ้ที่ของเขาอย่างสมบูรณ์ได้อยู่ตรงนั้น ก็คงจะเป็น ฐานรองรับที่จะเป็น คอนกรีตขึ้นให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ซะ อาจจะเป็น อะไรที่ทำดูแล้วดู ให้มันพอใช้ได้พอที่จะเป็นรูปลักษณ์รูปแบบในปีแรก วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนี่ก็ให้จำไว้นะลูกนะทุกคนนะ นี่คือเสียงของแต่ละครั้งก็ดังขึ้นช่วงบ่าย ที่เป็นทิพย์นะ จากเจ้ายานจนมหามงคลข้ามมิติที่นี่ที่นี่ ที่ตรงหน้าศาลาตรงนี้ เขาจอดนี่รู้สึกว่าเขาจะไป ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เวลาที่เราทำจริงๆก็เราก็จะเอาให้เป็นธรรมดาธรรมดาพอดูได้ไม่ได้ขวางกับศาลาก็คือให้เป็นสถานที่ตรงนั้นที่เขาอยู่เขาอะไรซะคือให้สมบูรณ์บริบูรณ์เขาก็แยกไปตรงนั้นนิดหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นก็เรียกว่าต้นอะไรล่ะก็ลืมแล้ว บ้านเราเรียกต้นเหม็นๆน่ะนะต้นตีนเป็ดเนี่ยแต่ภาษาไทยเขาเรียกต้นอะไรฮะใครเก่งภาษาไทยบ้างนี่ นั่นมีดูสิพญาพญาสุตตบัน พญาสัตตบัน พญาตูดเหม็นนั่นทีนี่เหม็นเหลือเกินเนี่ยนี่ก็เลยจัดการก็เลยเนี่ยตรงนั้นนะ นี่เพราะว่ามันตายไม่ไม่ง่ายๆนะมันไม่ตายไม่มันไม่ติดของพวกนี้แล้วนะลากกันไปโน่นน่ะถึงโน่นน่ะ เออนั่นแหละ มันก็มีมันก็มีสัจจะเหมือนกันนะเหม็นทุกปีถ้ามันออกดอกนะ พวกก็ตายทีนี้นะมีกิ่งหนึ่งมีกิ่งหนึ่งมาตรงนี้นะ พอตอนนั้นมันก็ไม่มีต้นไม้อะไรพอที่จะรถจะจอดได้นะอันนี้ก็ยังเล็กๆอยู่นะนี่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี่นี่เล็กๆอยู่นะนี่ ต้นไม้ไม่ได้มีอย่างนี้นะนี่พวกเรานี่เห็นนี่มันใหม่ทั้งนั้นนะเนี่ย ต้นเต้สามต้นนี้ก็เท่ากันแล้วนี่ก็ ถึงคอหรือเปล่าก็ไม่ทราบดิ มันยังเหลืออยู่นี่เหลืออยู่ตอเดียวเราว่าจะตัดทิ้งเพราะก็พอดีเห็นอยู่ตอแต้ก็ยังอยู่เขาก็เลยไม่ตัดทิ้ง เออตอแต้ตอตุ๋ยตอตองอย่างนี้นะสามตอนี่นะนี่อันนี้เราว่า จะตัดทิ้งตอแต้ก็เลยมาห้ามไว้ฮะเพราะว่าการว่าตอแต้ยังอยู่ เออก็ยังอยู่เดี๋ยวนี้แต่มันจะร่วงวันไหนเนี่ยเราว่างั้นนะ นี่แหละ พูดหยอกลูกเล่นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าพูดถึงว่าต้นไม้มันยังเล็กๆอยู่ไงในสมัยนั้นนี่ก็ไม่มีอะไรนะ นั่นแหละก็อย่างนั้นแหละมันก็เหลือแต่ต้น เนี่ย ต้นตีนเป็ดบ้านเราเรียกนี่มันอยู่ที่นี่มีต้นเดียวก็เจ้ายานจนก็เข้าไปพอหล่นได้ก็กิ่งมันก็ยังทับอยู่ตรงหน้ามันอยู่นี่เพราะยังจำได้อยู่ เดี๋ยวพาก็ไปจอดนี่ตลอดตลอดมันก็ดังแต่วันนั้นแล้วมาไหนก็จอดที่นี่จอดที่นี่อย่างอย่างอย่างเดียวนะ นี่เขาจะจำที่เขาได้นะก็เหมือนที่ไปจอดที่ไอ้นี่นะที่สมสมเด็จนี่จนลงจากรถไม่ได้นะแต่ที่ถ้ำไอ้เชียงดาวนั่น เขาก็จอดที่เก่าเขานะนะก็แปลกนะมหัศจรรย์นะเจ้าสมเด็จนี่ชาหมดนะเขาก็รู้ได้ยังไงมาเขาไปจอดที่เก่าเขานะนี่ก็ไปก็ไปจอดที่นั่นวันนั้น ที่นั้นก็ว่างว่างที่ตรงนั้นพอดีนะ นี่ที่ไปพาเจ้ายานยนต์ล่อไปปีที่แล้วปีนี้ไม่ไปอ่ะปีนี้ ยังไงก็จะไปเจอโขดหินอย่างเดียวแล้วก็จะไปเอาหินมาสักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะทุบเอาหินสักน้อยหนึ่งมา อย่างนั้นเราจะไปให้น้อยที่สุดด้วยห่วงพวกเราด้วยโควิดนี่แหละ ไปให้น้อยที่สุดเท่าที่จะไปได้ไม่ไปมากนะอืมเพราะว่าได้รับปากกับเจ้าอุทัยกับเจ้าแหม่มแล้วว่าพ่อจะไป เขาก็มารัตนานิมนต์นี่คือพ่อต้องไปพ่อต้องไปลูกก็ยังมาอยู่ก็ว่าอย่างนี้ คือเราก็ไม่อยากจะขัดลูกเพราะลูกเขาก็ดูแลเราช่วงที่เราอาพาธหนักที่เท้าเราเปื่อยหมดที่เราเดินในสมัยก่อนอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่สร้างร่วมกันมานี่นะมันไม่ได้เจอกันบังเอิญนะลูกนะ ไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะ ที่นี่ก็ตาม ไม่มีคำว่าบังเอิญเกิดขึ้นในพุทธศาสนา มีแต่เกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยผลคือธรรมะเกิดจากเหตุไม่มีคำว่าบังเอิญเจอกันก็เจอกันด้วยเหตุ นั่นไม่ใช่ว่าเจอกันด้วยการบังเอิญเห็นหน้ากันก็เห็นหน้ากันด้วยเหตุไม่ใช่ว่าด้วยความบังเอิญไปอยู่จุดใดก็ตามไม่มีคำว่าบังเอิญเหมือนได้กลับไปวัดป่าวิเศษชัยารามก็เช่นเดียวกันไม่มีคำว่าบังเอิญนะลูกนะมีแต่ด้วยเหตุด้วยผลด้วยเหตุด้วยผลให้คุณลูกหลานฟังเขาเตรียมตัวนะลูกนะ เตรียมตัววันพรุ่งนี้ ช่วงเย็น รถใครถ้าพอมาได้ก็นี่แหละบ้าถ้ามาไม่ได้ก็ มาตั้งแต่เช้าหกโมงนี่ก็คือให้ขึ้นรถเรียบร้อย แล้วก็เตรียมพอขึ้นศาลาถ้ามีโยม พ่อก็จะทำหน้าที่ของพ่อเองลูกก็อยู่ข้างล่าง ขึ้นมานี่ก็ถ้าแม่แม่ก็นั่งคอยรับพระอยู่ข้างล่างมันจะได้เร็วขึ้น รีบฉันรีบอะไร ถ้าจะพูดถึงเรานี่แก่ชราภาพ เนี่ยหกสิบปีเต็มเลยนะถ้าจะพูดถึงนี่ปีเสือพอดี อืมพยัคฆา สองห้า หกห้า นี่เดี๋ยวบอกว่าปีเสือ เราก็ถามลูกเอ๊ะเขาใช้ภาษาอะไร มาดูในพุทธพจนานุกรมดูหน่อยที่ว่า เออเขาใช้ภาษา ภาษาอะไรนี่ที่มันฟังมันมันกลื่นหูหน่อย ถ้าจะว่าปีขานปีเสือมันก็ดูแล้วบ้านนอกเกินไปไงเออลูกเขาเลยคนให้อ๋อเอาพอเอานี่นะอืมนั่นแหละครบรอบหกสิบปีพยัคฆาสองห้าหกห้าไอ้สองห้าหกห้า นั่นน่ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบปีนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยเราพ่อก็เลยอนุญาตเชื่อนั่นแหละเชื่อก็พ่อให้แค่นั้นนะเชื่อนี้จะไม่มีคำว่าอนุญาตอีก มีแค่นี้ จะเป็นสีเดียวกันหรืออะไรต่อไปก็อนุญาต เพียงชมรม เท่านั้นจะไม่มีชื่อพ่ออีก และใครที่จะเอาไปนี่เนี่ย ให้ดูแลให้ดีนะ แล้วผู้ที่จะเอาไปก็ต้องแน่ใจตายใจว่าจะดูแลรักษาปกป้องให้ดี หาถุงมาใส่แขวนไว้โดยเฉพาะเขา ให้เป็นเหมือนที่ เสื้อมหามงคล ไม่ใช่ว่าจะเอาไปรวมกับหมู่นะซักก็ซักแยกจากหมู่ แล้วก็รักษาไว้อย่างดี เอาถุงพลาสติกแขวน ซิปรูดอย่างดีเหมือนกับเสื้อสูทเสื้ออะไรเขานี่แหละ แขวนไว้อย่างดีแล้วก็ถ้าดูแล้วว่าลูกหลานไม่ดีก็พึงอย่าเอาไป เดี๋ยวก็เกิดสูญหายไปมันจะเป็นบาปเป็นกรรมของลูกของหลานผู้ที่ขโมยไปต่อไปอีก ถ้าคิดว่าเออรักษาได้ละค่อยเอาไปให้ดูใจของตัวเองซะก่อน ยี่สิบสี่ตัวนี้เราก็ลงล็อกไว้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้คุยกันว่า จะรักษาได้หรือไม่แล้วรักษาไม่ได้พ่อก็ไม่ให้นะ เพราะตอนแรกนี่ ก็คิดว่าจะไม่ให้ชื่อตรงนั้น ในยี่สิบสี่ตัวนี่ก็จะให้ชื่อเฉพาะเพียงชมรมแล้วก็ติดป้ายของวัด นี่ในเมตตาธรรมนี่มันก็ยังยากอยู่นี่ลงพิจารณาดูที่ เราจะทำน้ำ เพื่อออกไปแจกจ่ายเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล น้ำวัดเรานี่ก็น้ำสมบูรณ์บริบูรณ์ใช่ไหมล่ะเครื่องกรองเราก็จะซื้อมาใหม่ให้ดีกว่านี้โดยพิมพ์ชื่อวัดป่าห้วยริน ทินคนบุญ ไว้ในขวด ดูเข้าใจไหม เครื่องพิมพ์แตก ครั้งที่สองก็แตกครั้งที่สามก็แตกขอเวลาเจ็ดวันแตกทั้งเจ็ดวัน จุดธูปขอขมาก็ไม่ได้ผล พวกเทวดาไม่ยอม กลัวว่าเวลาเขากินทิ้งแล้วก็จะเหยียบย่ำทำลายโยนเข้าถังขยะชื่อนี้จึงเป็นมหามงคลรู้เข้าใจยัง แม้แต่จะทำ ผลิตน้ำขวดเพื่อออกไปเพื่อออกเป็นทาน อยากให้เขารู้ว่านี่คือน้ำของวัดป่าห้วยรินก็ยังไม่ได้จะขนาดไหน จนลง น้ำนั้นล้างไปเลยนั่นลงทำขวดนะ <laughs> ลองพิจารณาดูที่ แรงที่ไม่แรงก็พิจารณาเอานะ แล้วลูกที่อยู่นครสวรรค์ก็เพราะว่าเอาเสื้อ หลวงปู่ชัดแล้วหลวงปู่ถามชัดแล้ว เอาของที่เอาคำหมากมันอยู่ในถุงเสื้อ แล้วเอาลงในเครื่องปั่นร่วมกัน นั่นแหละ พอพวกผ้ากับคำหมากกับเครื่องปั่นไม่รู้ว่าผ้าถุงผ้าอะไรเข้าร่วมกันแกก็ เกิดอากัปกิริยาเป็นบ้าไปเลยนะ นี่ ให้ระวังไงลูกนะนี่ พ่อพูดให้ลูกหลานฟังให้ระวังที่สุดกับพ่อนี่พ่อก็ระวังนี่นี่ระวังก็อยากไม่ต้องการให้ลูกนี่มีปัญหานั่นแหละได้เป็นบ้ามากี่คนล่ะตายไปกี่คนล่ะ ที่มันอาจมันหาญมันกล้าบ้าบิ่นที่จะทำชั่วเห็นไหมกี่คนล่ะเอ้าพี่นานะนี่พูดให้ลูกหลานฟังเตือนสติอืมอยากจะทำอะไรนี่เหมือนสมเหตุสมผล จะขึ้นเหนือนี่ก็เหมือนกันนี่เราก็จะให้ไปไม่กี่คนนะ อืมเพราะอีกกลุ่มหนึ่งก็ต้องดูแลพระแล้วก็แม่ๆอยู่ที่วัด การทำครัว นี่นะเราจะให้ไปไม่กี่คน เพราะว่าโควิดมันแรงซะเหลือเกิน ผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนนี้เราก็ห่วงอยู่นะเหมือนแม่เล่นี่ ถ้าจะไปวันพรุ่งนี้นี่นะก็ห่วงด้วยอยู่นี่นะ ผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนนี่มันมัน มันไปแกมกับหมูไง เออนี่แหละเรื่องของเรื่องมันพวกนี้เขามีวัคซีนอยู่แล้วก็เหมือนเขามีเชื้อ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 อยู่นี่ทำนองนี้แหละ นี่ก็มีเชื้อไอ้โควิดอยู่ในของใครของมันอย่างนี้เนี่ยมีอีกคนหนึ่งไม่มีเชื้ออยู่ด้วยเนี่ยมันก็เลยหนักทั้งกันอยู่นะลูกนะ นี่ถ้าให้ฉีดนะก็กลัวตายโอ้ไม่คิดว่าคนตัวใหญ่ๆนี่ขี้ขลาดตาขาวนะ นี่เหมือนกันไหมนี่กับเพนกวินนี่ฮะเพนกวินนี่ก็ขี้ขลาดตาขาวไหม ฮะ ไม่ฉีดได้อยู่เนี่ย สองเข็มนั่นเห็นไหมอ่ะเออคนอ้วนตัวนี้มันก็อ้วนพอใช้ได้อยู่นะแต่อ้วนแถวกาฬสินธุ์นี่รับไม่ได้เลยนะไม่ขี้ขลาดตาขาวขนาดนั้น ฉีดก็ตายไม่ฉีดก็ตายนี่มันก็ตายเท่าเก่ามันนั่นแหละเออนั่นแหละพูดให้ฟังนะนี่คงเข้าใจลูกนะแค่นี้ล้วนขอโมทนาด้วยสาธุ